สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สบายดีกันไหม ก็ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาอัดคลิปสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยว คงจะมี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เรามีอะไรนะอวยพรปีใหม่นะครับ ก็วันนี้ใครที่ ออนตัวทิ้งไว้นะครับ ก็สามารถรับของได้นะครับ จริงๆก็ ผมก็ เรียบเยอะแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้คนไทยนะครับ แปลกประหลาดดีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้กับ เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ก็ ใครดวงดีนะครับ เดี๋ยวมา แจกก่อน กำลังจะแจกของขวัญนะจ๊ะ รอลุ้นกันนะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ คงผมว่าหลายๆท่านคงได้รับคำอวยพรกันมาเต็มที่แล้ว ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ที่เล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็ครอบครัวเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ฐานะการเงินการงานราบรื่นนะครับผมในปี 2022 นี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณกันมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับ บางสงสัยอะไรมาก็พิมพ์ถามไว้นะครับ อาจจะไม่ได้เข้าไปตอบเยอะนะครับ แต่ว่าทักเข้ามาถามในเกมกันก็ได้นะครับ มา จัดไปนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่รู้ใครได้มั่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เติมไปแล้วนะครับ เติมไปแล้วนะครับ ไม่รู้ใครได้ยังไงกันบ้างนะครับ จัดไปแล้วจ้า ผมก็ไม่รู้ว่านี่อัดเสียงมันเพลงมันดังไปหรือเปล่านะ ลองมาดูนะครับ เวรกรรม คนจีนได้ตลอดนะครับ อ้าวมาอีกคนนึง โอ้โห เวียดนามครับ ได้กันไหมเนี่ย โอ้ย ผมก็เปิด SP มา โอ้โห ดูนะครับ เจ๊งอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เนี่ยได้แต่แพ็คส้มนะครับ ไม่รู้เนี่ยครับโห พอดีเลยนะครับ SP ซ้ำ2ตัวนะครับ ซ้ำ2ตัวนะครับพี่น้อง เวรกรรมยิงนะครับ โอ้โห อิ่มไปเลยนะครับ ก็ความเกลือก็ยังคงอยู่นะครับ <laughs> เอาใหม่ อ่ะ ก็มาคริสต์มาสนะครับมา เปิดแม่งไปนะครับผมก็เปิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันดับที่18แล้ว วิธีเปิดก็รัวๆไปเลยครับ มันจะออกบ้างไหมเนี่ย ไม่ออกนะครับจริงๆจริงๆผมก็รัวไป เยอะอยู่นะ รัวๆมัน อยู่ที่ดวงนะครับไม่เกี่ยวกับหมดแล้ว นะครับไม่ได้เลยนะครับ ลองดู นะครับ ไม่ได้เลย เศษ SP ก็ไม่ได้นะครับผม โอเคเงินก็5ล้านกว่าแล้วนะครับ ก็ยังคงความเกลือเหมือนเดิมนะครับ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ก็เดี๋ยวก็ใกล้จบซีซั่นแล้วนะครับ เนาะก็ เก็บยันเก็บอะไรกันไว้นะครับ นิรนามเห็นไหมครับ นี่มันออกเวียดนามหมดเลยอ่ะเห็นไหม เห็นไหม <laughs> โอ้ออกแต่เวียดนามนะครับ โอ้คนไทยไม่ได้เลย ไม่มีคนไทยเลยจ้า ก็ วันนี้มีอะไรมาอัปเดตไหม ได้ครับ ว่างแล้ว มา ได้ตัวนี้มานะครับนาลินอิงนะครับเอามาใช้แล้วนะครับก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ แต่ว่าของก็ ยังไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีของจะใส่แล้วเนาะ ถามทำทับอะไรนะครับตอนนี้ทำทับอะไรก็ ทำทับอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคนไทยได้บ้างไหมเนี่ย คือผมไม่เข้าใจจะนิรนามทำไมเนี่ยจริงๆก็อยากรู้นะว่าใครโชคดีได้ไป เนาะก็ของเราหน้าโลกก็ยังเหมือนเดิมนะครับด่ากับ สักคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าจานโมนะครับผมบล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะครับชีวิตผมสบายไปแล้ว ตอนนี้ทำทับนี้นะครับ มีนี่ กลับมาตายลังทับรู้ทันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับทับโจสิทธิ์นะครับ เนาะมีนาลินอิงเพิ่มมาแล้วก็ทับปีศาจนะครับก็มีเล่นอยู่หลักๆ3ทับนะครับแล้วก็มีอุยกายนะครับ เนาะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับมีปลุกอยู่ประมาณ30ตัวได้นะครับ ก็ถูๆไถๆไปนะครับบางทีก็ขุนลองเต็มมั่งไม่เต็มมั่งอะไรอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้น ให้มันครบๆนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับที่มี ชวนเลย แล้วไม่แน่ใจเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับมีแผนจะเล่นทัพไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็แชร์กันได้นะครับมาพิมพ์มาถามกันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยโอ้โหแบบความยุ่ง มากนะครับยุ่งจริงๆนะครับอาจจะพิมพ์อะไรมาบางทีเนี่ยผมสลับเครื่องอาจจะไม่ค่อยได้ตอบ อดเลย จ้า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมคงเปิดคอมทิ้งไว้เหมือนกันนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับโหตื่นมาแม่งเต็มเลยนะครับ ผมเปิดทิ้งไว้นะมาคนไทยได้บ้างไหม <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู83ครั้งเนี่ย เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดรัวๆเลย โอเค โอเคมา ไปดู นาหลินอิงกันแล้วกันเนาะผมว่า ไปกับใครดีนะครับดูนาหลินอิงก่อนเนาะ นาหลินอิงนะครับ ก็ฟื้นฟูกำลังทหารฝ่ายตนแถวหลังนะครับ ฮิวแถวหลังนะครับ damage กด150แรงนะครับแล้วก็ชำระล้างสถานะไม่ดีนะครับมีใช้2ไฟนะครับ skill ซึมเศร้านะครับกิน ยาไหม <laughs> ซึมเศร้าเมื่อกำลังทหารของทหารมิตรต่ำกว่า50นะครับทำให้เขาได้รับสถานะไม่ตายต่อเนื่อง2ครั้งติดซอมบี้2ครั้งนะครับและได้รับสถานะรักษา ทุกรอบจะฟื้นฟูกำลังทหารโจมตีกลยุทธ์ 60% จาก damage กลนะครับต่อเนื่อง2รอบนะครับ เนาะโอเค ออกกับหยวนฉือนะครับ damage บวก 15% นะครับ จริงๆหยวนฉือก็น่าเล่นเนาะคราวนี้ผมเอาไปกับใครดีนะครับเราก็ไปหาเหยื่อกันนะครับ ก็ test กับ ป๋าแยมนะครับมา รู้สึกจบ KC นี่ผมก็ไม่ได้ อัปเดตอะไรเลยเนาะ มีคนหลายๆท่านถามว่าทำไมโจสิตผมยิงแรงนะครับผมใช้ลิบองเสกเป็นทหารใบแพรนะครับ ลิบอง limited นะครับเสกเป็นนะครับยิงดอกละ10,000 20,000นะครับก็ แล้วแต่จังหวะนะครับ ผมใช้สมาร์ทเด็กโชว์ล้าง buff ให้โจสิตนะครับ เอาจะให้ดูนาหลินอิง เป็นกรรม มาแล้วครับเห็นไหมครับแจกซอมบี้แล้วครับฟึบฟึบ เอาไปเล่นกับโลซก SP ก็ดีนะครับ ฟึบ โอเค ครับก็ขออนุญาต test ไปเรื่อยๆนะครับ หาเหยื่อก่อนนะครับปีใหม่แล้วนะครับ อะไรที่ผมอาจจะเคยล่วงเกินหลายๆท่านไว้ก็ขออภัยนะครับผมก็ มนุษย์ ธรรมดาเล่นเกมนะครับมีรักโลภโกรธหลงนะครับ ของแรงหน่อยแล้วกัน test ของแรงหน่อยแล้วกันนะครับ test กับป๋าเอนะครับมา เดี๋ยวมาดูนาหลินอิงกันนะครับว่าจะ ไหวไหมนะครับ โอ้โหสี่สัตว์ โอ้โหยิงเตียวโก๊กทีเดียวตายนะ เอาเล่นตัวไหนเอาให้สุดไปเลยนะครับ นาหลินอิงโดนไอ้นี่วะโดนห้ามปลุก ที่เสียดายนะครับเล่าปี่ไม่มีล้างบัตร อ้าวเวรกรรม เอาอย่างนี้โดนเต็งไงป่าเอหวดนะเนี่ย อ้าวชิบหายเรียบร้อยดิ เรียบร้อยครับโดนเต็งไงป่าเอหวดนะครับ จะเทสยังไงดีวะเนี่ย โอเค เดี๋ยว test ยังไงดีวะเนี่ย จะ test นาหลินอิงเนี่ยมา เอา โอเคเอาเป็นทับรู้ทันแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่นาหลินอิงลงไปปึก จะรับ damage ป่าแกอยู่หรือเปล่านะครับสี่สัตว์เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ปึ๊บ อ้าวเรียบร้อยครับ มึงไม่ต้องออกปลุกเรียบร้อยครับ <laughs> โลติดลงหัวแม่นมากนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ บางทองผมยังยิงเบาอยู่นะครับยังปลุกไม่ครบนะครับขุนรองยังปลุกไม่ครบ คือจะเทสนาหลินอิงนะครับเอาเป็นว่าถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ก็มันจะออกซอมบี้ให้นะครับผมมาดูซิมีคนไทยได้บ้างไหมไม่มีเลยไม่มีเลย เฮ้ย ทำไมไม่มีคนไทยได้เลยวะ เวรกรรมเนาะก็ นี่วันนี้เติมไปเท่านี้แล้วนะครับ 13,000 ตำลึงนะครับ เนาะ ก็ ถือว่าแจกของขวัญให้กับเพื่อนๆร่วมเซิร์ฟเวอร์นะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว วันนี้คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวจริงๆจะมีอัปเดตมีความเคลื่อนไหวกันอีกทีก็ หลังหมดธีมนี้นะครับซึ่งมันก็เหลือเวลาอีก 22 วันนะครับเกือบเดือนเนาะก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเราก็ จะได้มาเจอ SP ใหม่นะครับขุนพล SP ใหม่นะครับแล้วก็ธีมใหม่นะครับตอนนี้แล้วก็เทพใหม่นะครับตอนนี้ใครมีทรัพยากรก็เก็บกันไว้นะครับนี่ผมก็เริ่มเก็บพวกป้ายพวกนี้แล้วเนาะนี่อันนี้นะครับป้ายนี้ก็เก็บรอแล้วนะครับ ไม่ได้จะเปิดแล้วนะครับลองดูนะครับส่วน SP นี่ก็เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยน strategy ในการหาแล้วคงไม่เน้นหาแล้วอะเพราะว่าเจอซ้ำไป รอบนี้ผมไม่ได้ SP ใหม่เลยนะครับผม เรียกว่าอะไรคือนอกจาก SP ซีซั่นนี้ที่ได้มา2ตัวนะครับแล้วผมเปิด SP ผมได้แต่ SP ซ้ำนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีได้ขงเบ้งกับลกคองมานะครับที่เหลือคือซ้ำเรียบนะครับซ้ำ4ตัวแล้วนะครับซ้ำ4ตัวแล้วนะครับผม ก็ไปใช้อีกอันนึงไปใช้แลกอันนี้มา แลกเอาไปแล้วว่าของมันขึ้นเดินใหม่แล้วผมก็ไปซื้ออันนี้มานะครับแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ซ้ำอีกนะครับเวรกรรมจริง ก็จบประมาณนี้นะครับ15นาที ยังไงก็มีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ Happy New Year อีกทีหนึ่งนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ